ผมชื่อ อารมณ์เบสูงเนินครับ ถ้าเป็นพระราชกรณียกิจของพระเจ้าอยู่หัว อันหนึ่งที่ประทับใจหลังจากที่ย้ายมาอยู่ที่โรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยสระบุรีก็คือ พระองค์ท่านทรงมีพระดำริให้สร้างเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ ซึ่งถ้ามองภาพก่อนๆที่จะมีเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์เนี่ยชาวจังหวัดสระบุรีพระนครศรีอยุธยาถึงกรุงเทพเนี่ยครับจะได้รับภาวะเรื่องของน้ำท่วม พระองค์ท่านทำงานหนัก ตลอดนะครับตลอดแม้กระทั่งมองเห็นภาพที่พระเจ้าอยู่หัว มองแม่น้ำเจ้าพระยา รู้สึกว่าพระองค์ท่านยังต้องรับภาระงานอยู่ เพราะฉะนั้นถ้าในความรู้สึกแล้ว ถ้าคนเป็นครูคนหนึ่งได้ทำงานที่แบ่งเบาภาระพระองค์ท่านได้ มันก็เป็นความภาคภูมิใจที่ได้สนองงานพระเจ้าอยู่หัว ไม่ว่าพระองค์ท่านจะทราบหรือไม่ทราบก็ตาม อันแรกที่ลงมาทำเพราะว่าอยากตอบปัญหาเด็กให้ได้ว่าสาเหตุมันเกิดจากอะไร ผมก็เลยพาเด็ก เริ่มขยายจาก 2 คนเป็น 4 คนเป็น 7 คน แล้วก็ขยายพื้นที่ทั้งลำน้ำต่อจากนั้นก็เลยลงตรวจพื้นที่ใน 8 เรื่องด้วยกัน ทั้งลักษณะทางกายภาพ เคมี ชีวภาพ แล้วก็ค่อยเอามารวม หาคุณภาพว่าสารเคมีตัวไหนมันเปลี่ยนแปลงไปบ้าง แล้วก็ค่อยรายงาน ผลแรก ๆ ที่ได้ออกมาเนี่ยเขามองว่าเป็นงานเด็ก ๆ ข้อมูลไม่ชัดขาดคุณภาพ แต่พวกเราก็ไม่ท้อนะครับ เพราะว่าจากที่ผมศึกษางานด้านสิ่งแวดล้อม ถ้ามีข้อมูลยาวนานมันจะสามารถพยากรณ์ได้เยอะ งานข้อมูลมันก็จะเริ่มน่าเชื่อถือขึ้น หลังจากที่เราทำงานมาระยะหนึ่งครับพอได้ข้อมูลมาเราก็เสนอไปกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ผมว่าถ้าสรุปเนี่ยชุมชนโดยส่วนใหญ่ทำน้ำเสีย แล้วแก้ไง เพราะนั้นก็เลยกลายเป็นมูลเหตุว่าผมต้องไปขอพื้นที่หลังโรงเรียน เพื่อที่จะทำแหล่งเรียนรู้เป็นสถานที่ในการทดลองแก้ปัญหาน้ำเสีย น้ำเสียจากชุมชนโดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นน้ำใช้ ผมก็เลยไปทำน้ำหมักจุลินทรีย์ชีวภาพรสเปรี้ยว ไปทำเป็นสารตั้งต้นในการทำน้ำยาอเนกประสงค์ ที่มันมีสารเคมีน้อย ทำพวกนี้ขึ้นมาแล้วก็ชี้ชวนให้ชาวบ้านได้ทำตาม ความเสียหายที่เกิดขึ้นกับแม่น้ำมันก็จะลดลง ผมว่าปัญหาดินน้ำป่า พลังงาน มันเป็นเรื่องเดียวกัน พลังงานมันเข้ามาเกี่ยวข้องตั้งแต่ก้าวแรกที่เราเกิดละ ผลิตภัณฑ์ที่เขาใช้ทั้งหลายทั้งปวง ต้องเริ่มต้นด้วยการนำเอาพลังงานไปใช้ สุดท้ายถ้าเขาใช้แล้วเอาไปทิ้งน้ำมันจะต้องใช้พลังงานที่มหาศาลมากในการที่จะไปบำบัดน้ำเสีย แต่ว่าถ้าเราทำแล้วมันมีสารเคมีน้อย เพราะฉะนั้นน้ำมันก็จะเสียน้อยลง มันก็ไม่จำเป็นจะต้องใช้พลังงานที่มันจะต้องใช้ในอนาคต เพราะฉะนั้นถ้าเรารู้สอนให้เด็กได้รู้วิถีตนเอง พึ่งพาตัวเองได้ ผมว่ามันเป็นการอนุรักษ์พลังงานไปตั้งแต่เริ่มต้นจุดเริ่มต้นของการทำงาน เพราะฉะนั้นมันบูรณาการอยู่ด้วยกัน มันแยกกันไม่ได้ ดูจากภาพดูจากจำนวนของนักเรียนเนี่ย เริ่มต้นจากนักเรียนแค่ 2 คนในปี 2547 ขณะนี้กลุ่มเยาวชนโตขึ้นเป็น100 คน แล้วก็หลังจากนั้นมันก็จะถูกร้องขอว่า ให้ทำเป็นหลักสูตรของสถานศึกษา ขยายผลเพื่อที่ให้นักเรียนในแต่ละรุ่นแต่ละรุ่นได้เรียนรู้ศาสตร์ของพระเจ้าอยู่หัว รู้สึกภาคภูมิใจ รู้สึกดีใจกับ การทำงานกับเด็กๆนะครับกับเด็กๆที่เขาได้เป็นจุดเริ่มต้นของการทำงานว่าจากเด็ก2 คนแล้วก็บอกต่อรุ่นน้องมาเรื่อยๆ ถูกขยายผลไปถึงหลักสูตร เด็กรุ่นน้องทุกๆ รุ่นต่อไปนี้จากสวนกุหลาบวิไลสระบุรีจะได้รับรู้เรื่องของงานที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว อยากจะให้ทำอยากจะให้เฝ้าดู เพราะว่าพระองค์ท่านเคยมีพระดำริบอกว่าลุ่มน้ำที่ดูแลยากที่สุดลุ่มน้ำหนึ่งคือลุ่มน้ำป่าสัก เนื่องจากมีกิจกรรมทั้งภาคอุตสาหกรรม ภาคชุมชน ภาคประมง ภาคครัวเรือนเนี่ยเยอะมาก พอทราบว่าได้รับรางวัลก็รู้สึกภาคภูมิใจ รู้สึกเป็นเกียรติกับตัวเอง เป็นเกียรติกับโรงเรียน เป็นเกียรติกับเด็กๆ ที่ได้สนองงานพระองค์ท่านครับ ครับหากจะพูดถึงการพัฒนานวัตกรรมนะครับ ผมได้พัฒนานวัตกรรมเรื่องการพัฒนาการเรียนรู้โครงงานวิทยาศาสตร์ เชิงบูรณาการเพื่อการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและก็สิ่งแวดล้อมนะครับ ซึ่งแบ่งกิจกรรมไว้ 4 ขั้นตอนด้วยกัน คือขั้นตอนที่ 1 เป็นเรื่องของการ plan เรื่องของการวางแผนครับ เรื่องของการลงมือพื้นที่เข้าไปดูแลพื้นที่เรื่องของการ action นะครับ แล้วก็เฝ้าสังเกตเรื่องของการดูพื้นที่ทั้งภายในแล้วก็ภายนอกพื้นที่หาข้อมูลเพิ่มเติม ต่อจากนั้นก็ สะท้อนย้อนกลับเมื่อมีผลการทำงานบรรลุวัตถุประสงค์ หรือไม่บรรลุวัตถุประสงค์เพื่อที่จะเอามา กลับมาเฝ้าดูแลแก้ไขนะครับ ในขั้น plan นะครับเป็นเรื่องของการรวมกลุ่มกันนะครับเพื่อศึกษาสภาพปัญหา แล้วก็วางแผนการจัดการเรียนรู้ ส่วนเรื่องของการลงไปในพื้นที่การจะทำโครงงานก็ดูทั้งในพื้นที่ในโรงเรียนที่เป็นแหล่งเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงตามแนวพระราชดำริของเราที่เราทำขึ้นนะครับ ทั้งศึกษาพื้นที่ภายนอก เช่นเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์เจ็ดคดโป่งก้อนเส้าแม้กระทั่ง ศูนย์การเรียนรู้ศาสตร์พระราชา 904 นะครับ ในขั้นสังเกตนะครับ เราก็รวบรวมข้อมูลเข้ามาแล้วก็ดูว่าในการศึกษาข้อมูลเรา รวบรวมข้อมูลไปถึงไหน ในตัวอย่างจะเป็นเรื่องของการตามหาหนอนปลอกน้ำเป็นดัชนีชี้วัดของคุณภาพน้ำลุ่มน้ำป่าสัก หากประสบผลสำเร็จแล้วก็ส่งต่อแข่งขัน ถ้าเจอปัญหาเราก็กลับไปทบทวนนะครับ ในขั้นสุดท้ายขั้นสะท้อนย้อนกลับขั้นนี้คือภาพไหนที่ประสบผลสำเร็จ งานไหนที่ประสบผลสำเร็จก็ส่งเข้าไปแข่งขันต่อ ส่วนรายการที่เราได้รับคำแนะนำเราก็เอากลับมาทบทวนดูแลนะครับ เพื่อที่จะเอามาศึกษางานเพิ่มเติม ภาพความสำเร็จที่เกิดขึ้นก็จะมีภาพความภาคภูมิใจ เช่นการได้รับถ้วยพระราชทานของสมเด็จพระเทพนะครับ การได้รับป้ายพระราชทานโครงการพระดำรินะครับ งานสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียน การได้รับ ป้ายสถานศึกษาพอเพียงจากกระทรวงศึกษาธิการนะครับ แล้วก็ได้รับรางวัลลูกโลกสีเขียวนะครับ จากมูลนิธิลูกโลกสีเขียวนะครับ ต่อจากนั้นก็นักเรียนที่มีความสามารถก็เสนอให้ได้รับรางวัลเยาวชนดีเด่นนะครับ งานที่เป็นความภาคภูมิใจก็เรื่องของการศึกษาดัชนีชี้วัดคุณภาพน้ำลุ่มน้ำป่าสักนะครับ เป็นเรื่องหนอนปล่องน้ำนะครับ แล้วก็อีกเรื่องเป็นเรื่องของการพัฒนานวัตกรรมสีเขียวนะครับ ของสำนักงานวิจัยวิทยาศาสตร์ และก็เทคโนโลยีแห่งชาตินะครับ ก็อันนี้เป็นเรื่องของความภาคภูมิใจที่จะเอามาขยายผลต่อยอดนะครับ ภาคภูมิใจที่สุดก็คือได้นำถวายงานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชนะครับ ต่อจากนั้นพอภาพความสำเร็จเกิดขึ้นเราก็จะขยายผลสู่ชุมชนนะครับ ขยายผลไปในรายการเทิดด้วยธรรมนะครับ ตอนนั้นเป็นสำนักงานสารสนเทศทรัพยากรน้ำเขาจัดกิจกรรมก็นำไปเสนอข้อมูลนะครับ ที่เราได้รับรางวัลจากววนะครับ แล้วก็ ระดมทุนเพื่อที่จะเอาไปบริจาคมูลที่พระดาบสส่งเสริมอาชีพให้กับน้องๆนะครับ ขยายผลไปยังกิจกรรมต่างๆ ทั้งมวกเหล็กทั้งเขาใหญ่นะครับ แล้วก็ได้รับความไว้วางใจจากสื่อมวลชนนะครับ เคเบิลทีวีนะครับ เพื่อที่จะเอาไปเผยแพร่ทั้งส่วน เคเบิลทีวีท้องถิ่นทีวีสาธารณะเช่นไทยพีบีเอสช่อง 3 ช่อง 5 ช่อง 7 รายการโทรทัศน์ดิจิตอลช่องนิววันช่องเวิร์กพอยต์เป็น หน่วยงานที่ช่วยกันเผยแพร่ข้อมูล ของนักเรียนที่ประสบผลสำเร็จนะครับ นอกจากนั้นเราก็พยายามขยายผลไปเป็น หน่วยงานทางด้านการศึกษา เพื่อส่งเสริมการจัดการเรียนการสอนให้กับกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อมในการอบรมหน่วยลูกเสืออนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาตินะครับ กับกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อม หน่วยหลักของการที่จะไปจัดการเรียนการสอนคือสถาบันมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรีครับ นำไป แนะนำน้องๆที่เป็นว่าที่คุณครูทั้งหลายนะครับ ล่าสุดจะเป็นเรื่องของการทำโครงการพัฒนาคลังความรู้ดิจิทัลด้านสิ่งแวดล้อมนะครับ เพื่อที่จะขยายผลให้คุณครูทำตัวอย่างให้คุณครูเข้าไปเรียนรู้เชิงดิจิทัล เราลองไปฟังความคิดเห็นของเด็กๆครับ
มาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรีค่ะ
คณะวิทยาศาสตร์ สาขาเคมี ชั้นปีที่ 2 ค่ะ
ให้เด็กได้ลงมือทำก็รู้สึกว่าเด็กทุกคนได้ความรู้จริงๆค่ะ ไม่ได้แค่ทฤษฎี เดี๋ยวทฤษฎีจำไปเดี๋ยวก็ลืมค่ะ
ก็ชอบมากนะคะ เพราะว่าเวลาเราเป็นผู้เรียนเองอะเราก็อยากมาลงเห็นเองเห็นจริงอะไรอย่างเงี้ยมากกว่าที่จะแบบนั่งเรียนแต่อยู่ในห้อง
ค่ะก็คือมันจะเป็นกิจกรรมจิตอาสา อย่างแรกก็คือสำหรับตัวหนูหนูรู้สึกว่า มันเป็นกิจกรรมที่จะทำให้เราค่ะ สามารถที่จะอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้ มีการเรียนรู้ มีการวางแผน แล้วก็มีการช่วยเหลือซึ่งกันและกันเวลาเรามาทำงานค่ะ
ตอนเวลาที่ลงพื้นที่นะคะเราก็จะมีความรู้สึกว่าสนุกค่ะ แล้วก็มีความภาคภูมิใจในงานของเรามากค่ะ เพราะว่าอย่างที่รู้กันนะคะ ก็คือแม่น้ำป่าสักของเราเนี่ยเป็นแม่น้ำสายหลักของชาวจังหวัดสระบุรีค่ะ เราก็ดีใจค่ะที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเฝ้าระวัง แล้วก็คอยแก้ไขปัญหาน้ำเน่าเสียในแม่น้ำป่าสักค่ะ